สวัสดีค่ะมาเจอกับน้องน้ำอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นกันน้องน้ำพารถทำเงินทำงานรถตู้ TOYOTA COMMUTER มาเสิร์ฟคุณลูกค้ามากกว่า 3 คันเลยทีเดียว และที่สำคัญเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยเป็นรถปี 2018 นั่นเองนะคะ กับเครื่อง 3,000 เบาะหนัง 3 แถวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คันแรกกันเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถตู้ TOYOTA COMMUTER นะคะ เป็นปี 2018 ที่ไมล์น้อยที่สุดไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 D4D นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินภายในก็จะเป็นรถเบาะหนัง VIP 3 แถวเลยทีเดียวนะคะ มาชมพร้อมๆน้องน้ำกันเลย เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เรียกว่าคันนี้สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ร่องรอยขูดขีดข่วนไม่ค่อยมีให้เห็นเลย เป็นรถเดิมๆรอบๆคันนะคะ ก็เดิมๆหมดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ 3 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กทุกคันเลยทีเดียว เรียกว่าสวยหรูลงตัวมากๆนะคะ ไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยค่ะ ไปชมภายในฝั่งคนขับกันสำหรับภายในคันนี้เหมือนที่บอกนะคะ ถ้าเป็นคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ กุญแจนะคะ ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอก และในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะสำหรับคันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยปี 2018 เลขไมล์เพียง 40,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็สามารถนั่งได้ 1-2 ท่านนะคะ ตรงกลางนะคะ สามารถปรับเบาะขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งผู้โดยสารได้อีกหนึ่งที่นั่งค่ะ ไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะสำหรับประตูนะคะ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคะ เปิดง่ายนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ เหมือนที่น้องน้ำบอกนะคะ 1 2 3 นะคะสำหรับเดี๋ยวน้องน้ำขึ้นไปนั่งนะคะ ในส่วนของแถวที่ 3 นะคะ ขึ้นง่ายนะคะ สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวรถนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะน้องน้ำสูงประมาณ 158 นะคะ นี่ค่ะ ก็ก้มนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถขึ้นนั่งได้แล้วนะคะ และ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะมีให้นะคะทุกที่นั่งนะคะ ทุกตอนของห้องโดยสารเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจกนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ด้านข้างจะสังเกตได้ว่ามีค้อนทุบกระจกให้ด้วยนะคะ เวลาเกิดฉุกเฉินนะคะ ขึ้นมานะคะ เราผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถทุบกระจกนะคะ ออกทางประตูฉุกเฉินได้เลยนะคะอ่ะตามน้องน้ำมาด้านหลังนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มาพร้อมกับลำโพงนะคะ ก็ยังมีค้อนทุบกระจกให้อีกนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีทางออกฉุกเฉินนะคะ เขาจะเขียนไว้ให้ตลอดเลยนะคะเผื่อเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตามน้องน้ำไปชมกันต่อข้างหลังเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เรียกว่าคนขับนะคะ ก็สามารถขับได้แบบสะดวกสบายนะคะ และก็ปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ อ่ะไปดูกันในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีนะคะในส่วนของถังดับเพลิงไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ว่างนะคะสามารถวางในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่ากระเป๋านักท่องเที่ยวนะคะ กระเป๋าเดินทางนะคะ หรือว่าสามารถวางสิ่งของได้เยอะแยะเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถตู้ TOYOTA COMMUTER ปี 2018 เครื่อง 3000 D4D นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ข้างในก็จะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ เป็นเบาะ VIP เลยทีเดียวนะคะ เป็นรถที่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาเพียง 869,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมา 2 คันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวปีเดียวสเปคเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าไมล์เยอะขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ขายเพียง 849,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวตามน้องน้ำไปชมภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาภายในรถนะคะ ก็เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ 2 ดอกเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดานั่นเอง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ เบลต์นะคะ มีมาให้ครบ ไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ แอร์นะคะ ระบบประตูก็จะเป็นระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่านะคะ ไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะสำหรับภายในตัวรถนะคะคันนี้นะคะก็เหมือนที่บอกนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ3แถวนะคะ ข้างหน้าก็สามารถนั่งได้นะคะ3ท่านนะคะ มีเบลต์ให้สำหรับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ และด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็สามารถวางกระเป๋าวางสิ่งของนะคะ วางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายครบครันนะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของแอร์ลำโพงนะคะค้อนไว้ทุบกระจกนะคะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ทุกๆคันเลยมีเหมือนกันหมดนะคะ ทั้ง3คันเลยนะคะ ก็จะมีส่วนของนี่ค่ะ หน้าจอนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปยังไง กดตรงนั้นเนี่ย โอเค มาชมคันที่ 3 ของเรากันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าโฉมหน้าก็จะเหมือนกันหมดทั้ง 3 คันนะคะ เพราะเป็นรถปี 2018 เหมือนกันนะคะ มาชมภายในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะคันนี้ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะ ว่าปี 2018 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 78,000 นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคะคันนี้พิเศษนะคะ มีทั้งกล้องบันทึกหน้าและกล้องมองหลังให้ค่ะ กันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะ ก่อนขึ้นไปที่ห้องโดยสารนะคะ สังเกตตรงทางขึ้นนิดนึงนะคะเขาก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างให้นะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนผู้โดยสารก้าวขึ้นนะคะ เรียกว่าไม่มืดนะคะ ก็จะมองเห็นนะคะ ทางขึ้นทางลงได้สะดวกสบายเลยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็สามารถปรับนะคะ พับเก็บนะคะ ให้ผู้โดยสารนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ ได้แบบสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ มีในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ให้ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้อนทุบกระจกนะคะ ถังดับเพลิงต่างๆนะคะ ก็มีให้ครบนะคะ และทั้ง 3 คันนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ไว้สำหรับนะคะสร้างความบันเทิงนะคะ ให้คุณลูกค้าหรือผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ ทั้ง 3 คันของรถตู้ TOYOTA COMMUTER ปี 2018 นะคะ จะมีให้ในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กทั้ง 3 คันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะในส่วนของรถตู้ TOYOTA COMMUTER เครื่อง 3000 D4D ปี 2018 เกียร์ธรรมดามาพร้อมกับเบาะหนัง VIP 3 แถวนะคะ ลูกค้าสามารถทำป้ายฟ้าป้ายเหลืองนะคะ ได้หมดเลยเรามีในส่วนของ Finance นะคะ ไว้คอยรองรับคุณลูกค้าวันนี้น้องน้ำพามาให้ลูกค้าเลือก 3 คันนะคะ ราคา 849,000 บาท 849,000 บาท และ 869,000 บาทนะคะ โทรมาจัดจองกับน้องน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0945933639 นะคะ และอย่าลืมโปรโมชั่นเดือนนี้ลุ้นรับ iPhone 14 Pro Max